เวลาที่เราได้ยินนะครับหลายครั้งอารยะขัดขืน civil disobedience เราอาจจะไม่ได้มองย้อนกลับไปนะครับว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร เริ่มต้นนะครับ เวลาที่มีกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็บอกว่ากฎหมายไม่เป็นธรรม สถานการณ์เหล่านี้ไม่เป็นธรรมก็จะมีการรวมตัวกันนะครับ แล้วก็แสดงออกซึ่งการฝ่าฝืนกฎหมายเป็นต้น แต่ว่าหนึ่งในองค์ประกอบที่มีความสำคัญมากครับก็คือเรื่องขององค์ประกอบของการใช้สันติวิธีนั่นเองนะครับ
มันมีสองเรื่องซ้อนกันอยู่ ถ้าระหว่างประชาชนกับประชาชนด้วยกันเนี่ยยังคุยกันได้นะ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามการเมืองหรือรัฐะเข้ามาแทรกนี่นะ มันคุยกันไม่ได้เลย เพราะมันมีเรื่องผลประโยชน์ มีเดิมพันหลายอย่างเข้ามา แต่ในประชาชนนี่ไปดูดิในอีสานในเหนือภาคใต้เนี่ย หมู่บ้านบางหมู่บ้านมีทั้งเหลืองทั้งแดงเขาอยู่ด้วยกันได้
เขาอยู่กันได้
ขณะที่ประชาชนทั่วไปรับผลกระทบรถติดบ่นมาอีกแล้วไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มาอีกแล้วฉันเดือดร้อน
อ่า ครับ
ก็ต้องเห็นใจเขาบ้างแต่ก็ต้องคล้ายๆว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขแบ่งปันกัน
อืม ครับ
เช่นถนนมันอยู่แค่นี้ครับแต่ถ้าสมมติต้องลงถนนแล้วเนี่ยก็แบ่งกัน
อืม
ขัดขืนอย่างอารยะหรือขัดขืนอย่างอนารยะ เส้นกั้นบางๆกับทางออกบนทางสองแพร่งของสังคม ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ในรายการ Think ต่างการเมือง วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง Bright ที วี